COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรม หนึ่ง ซามูเอลบทที่สอง ข้อที่สิบสองถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ซามูเอล บทที่สอง ข้อสิบสองถึงยี่สิบเอ็ดนะครับ ฝ่ายบุตรทั้งสองของเอลีเป็นคนอันธพาลเขาไม่ได้นับถือพระเจ้า ธรรมเนียมของปุโรหิตที่มีต่อประชาชนเป็นอย่างนี้ เมื่อมีประชาชนคนใดถวายเครื่องสัตวบูชา คนใช้ของปุโรหิตจะเข้ามามือถือสามง่ามขณะเมื่อเนื้อกำลังต้มอยู่ เขาจะเอาสามง่ามแทงเข้าไปในกระทะ หรือหม้อหู หรือหม้อถนน หรือหม้อธรรมดา สามง่ามติดอะไรขึ้นมา ปุโรหิตก็จะเอาสิ่งนั้นไปเป็นของตน ที่เมืองชิโลเขาก็กระทำเช่นนั้น แก่คนอิสราเอลทุกคนที่มาบูชาที่นั่น ยิ่งกว่านั้นอีก ก่อนที่เขาเผาไขมัน คนใช้ของปุโรหิตเคยเข้ามากล่าวแก่ชายผู้กระทำบูชานั้นว่าขอเนื้อไปให้ปุโรหิตทอด ท่านไม่รับเนื้อต้มจากเจ้า ท่านต้องการเนื้อดิบ และถ้าชายคนนั้นกล่าวแก่เขาว่า ขอให้เขาเผาไขมันเสียก่อน แล้วจงเอาไปตามชอบใจเถิด เขาจะตอบว่าไม่ได้ เจ้าต้องให้เดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ให้ข้าก็จะเอา ดังนี้แหละ บาปของคนหนุ่มทั้งสองนั้นจึงใหญ่หลวงนักในสายพระเนตรของพระเจ้า เพราะว่าคนเหล่านั้นได้ดูหมิ่นของถวายแด่พระเจ้า แต่ซามูเอลปรนนิบัติอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้า เป็นเด็กคนที่คาดเอวด้วยเอโฟดผ้าป่าน ฝ่ายมารดาเคยเย็บเสื้อเล็กๆนำมาให้เขาทุกปี เมื่อนางขึ้นไปพร้อมกับสามีเพื่อถวายเครื่องบูชาประจำปี แล้วเอลีเคยอวยพรเอลคานาและภรรยาของเขาว่า ขอพระเจ้าประทานลูกๆแก่ท่านโดยหญิงคนนี้ แทนคนที่นางให้ยืมไว้ปรนนิบัติพระเจ้า แล้วเขาทั้งหลายก็กลับบ้านของตน และพระเจ้าทรงเยี่ยมเยียนฮันนา และนางก็ได้ตั้งครรภ์คลอดบุตร เป็นชายสามหญิงสอง และกุมารซามูเอลก็เติบโตขึ้น เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า พี่น้องครับให้เราได้ใคร่ครวญพระธรรมตอนนี้ด้วยกันนะครับ พี่น้องครับในข้อที่สิบสอง ฝ่ายบุตรทั้งสองของเอลีเป็นคนอันธพาล เขาไม่ได้นับถือพระเจ้า คำว่าบุตรอันธพาลเนี่ย ก็หมายถึงบุตรทั้งสองของเอลีนะครับแล้วก็ เขาทำ สิ่งที่ถือว่า เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ทรงโปรดพอพระทัยมากๆข้อแรกก็คือว่าพวกเขาเนี่ยปฏิเสธ ไม่ยอมรับส่วนแบ่งชิ้นเนื้อตามที่พระเจ้าได้กำหนดไว้ เขาเองพยายามเลือกเฟ้น แต่ส่วนที่ตนเองต้องการ พี่น้องครับตามธรรมเนียมในเวลานั้นเนี่ยขณะที่ทำการต้มเนื้ออยู่ในหม้อต้ม ปุโรหิตจะส่งคนส่งคนใช้ ไปพร้อมกับสามง่าม แล้วก็ทิ่ม เนื้อในหม้อ หากว่าติด เนื้อสิ่งใดมาเนี่ย เนื้อชิ้นนั้นก็จะเป็นส่วนแบ่งของปุโรหิต พระคัมภีร์ พูดถึงว่า ลูกทั้งสองคนของเอลีเนี่ย เป็นอันธพาล เขาไม่รู้จักกับพระเจ้า พวกเขาได้สร้างธรรมเนียมให้ พวกปุโรหิต แล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ไม่ได้บอกไว้ในธรรมบัญญัติที่พระเจ้าได้ตั้งไว้ คือขณะเมื่อต้มเนื้ออยู่เนี่ย เพื่อจะนำไปถวายแด่พระเจ้า พี่น้องปุโรหิตคงรู้สึกตัวว่า รสชาติของเนื้อต้มมันมันอาจจะไม่ ไม่ได้อร่อยหรือว่าจืดชืดใช่ไหมครับ เขาก็อยากจะเอาเนื้อสดเนี่ยไปย่างพี่น้องเนื้อเวลาไปย่างเนี่ยเป็นไงครับ หอมใช่ไหมครับเนื้อหอม ผมคิดว่า ทั้งสองคง คงอยากจะลิ้มรสเนื้อย่าง มากกว่า เปลี่ยนบรรยากาศอะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ พี่น้องที่รักครับ นี่คือสิ่งที่ บุตรทั้งสองของเอลีเนี่ยทำสิ่งที่ผิดพลาดมาก เอลคานาและก็ฮันนาก็รู้ดีว่า เขาต้องการเผาไขมันถวายบูถวายบูชาบนแท่นบูชาเสียก่อน พวกเขา ร้องให้คนใช้ของปุโรหิตเนี่ยรอจนเผาไขมันเสร็จเสียก่อน แต่ปรากฏว่าคนใช้ของปุโรหิตก็ไม่ยอมฟัง ใช้อำนาจเนี่ยบังคับข่มขู่เอาชิ้นเนื้อไป ต่อหน้าต่อตา ของเอลคานาและก็ฮันนา ในข้อที่สิบเจ็ดเนี่ยพระคัมภีร์พูดว่าดังนี้แหละบาปของคนหนุ่มสองคนนั้น จึงใหญ่หลวงนัก ในสายพระเนตรพระเจ้า เพราะว่าคนเหล่านั้นได้ดูหมิ่นของถวายแด่พระเจ้า พี่น้องครับ เราลองใคร่ครวญพระคำตอนนี้แล้วก็ นำสิ่งที่พระเจ้าทรงโปรดได้พูดกับเรา ไปใช้ ในชีวิตประจำวันของเรา สิ่งที่ผมได้ข้อคิดมากๆก็คือว่า เมื่อเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้า เราควร ปรนนิบัติพระเจ้า อยู่กับพระเจ้า ด้วยหัวใจที่ยำเกรงพระเจ้า เราต้องให้เกียรติพระเจ้าพี่น้องที่รักครับ เราต้องให้เกียรติพระเจ้า และเราเองต้องขอพระเจ้าช่วย ให้เราเองสามารถที่จะ ไม่ตอบสนองตามอารมณ์ตามความรู้สึกตามความอยาก ตามความปรารถนาของเรา พี่น้องเมื่อฮันนา ได้รับการอวยพรจากพระเจ้า นางไม่ลืมที่จะขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้า เมื่อเราเห็นว่า เราเองอยู่ภายใต้พระคุณของพระเจ้า ให้เราเองยอมรับพระคุณนั้น แม้พระคุณที่เราได้รับนั้นอาจจะไม่ได้ตรงกับที่เราต้องการ ไม่ได้ตรงกับใจของเราพี่น้องที่รัก แต่ให้เราขอบคุณพระเจ้าเสมอ ให้เราขอบคุณพระเจ้า พระเจ้า โปรดประทานสิ่งใดให้กับเรา นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา บุตรทั้งสองของเอลีเนี่ยเขาไม่ให้เกียรติพระเจ้า เขาไม่ยำเกรงพระเจ้า พระเจ้าให้เกียรติเขาในการที่เขาเองจะ เป็นปุโรหิต เป็นคนที่อยู่ในวิหาร อยู่ ในที่ประทับของพระเจ้า แต่ว่าเขากลับดำเนินชีวิต เป็นที่น่าชังในสายพระเนตรของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ พระเจ้า ปรารถนาที่อยากจะให้เกียรติกับเรา และเรานั้นต้องเห็นคุณค่าเกียรติที่พระเจ้าให้กับเรา เราควรดำเนินชีวิตให้สมกับที่พระเจ้าเรียกเรามาปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า พี่น้องบางทีตัวเราอยู่ในวิหารของพระเจ้า แต่ใจของเราอาจจะไม่ได้อยู่ในวิหารของพระเจ้า เราเอง อาจจะใส่ชุด ว่าเป็นเหมือน คนของพระเจ้า หรือเราเองอาจจะบอกคนอื่นว่าเราเป็นคริสเตียน แต่ชีวิตของเราไม่ได้สะท้อน ว่าเราเป็นคนของพระเจ้า เรากำลังรับใช้พระเจ้าอยู่แต่เราก็ดำเนินชีวิตอีกด้านหนึ่งเป็นเหมือนคนที่ ไม่เห็นด้วยกับวิธีคิดของพระเจ้าวิธีการของพระเจ้า พี่น้องครับบุตรทั้งสองของเอลีเนี่ยไม่ให้เกียรติพระเจ้า ดังนั้นเกียรติที่พวกเขามีอยู่ ก็ถูกนำออกไปเสียจาก เขาเช่นเดียวกัน แต่ในทางกลับกันพี่น้องที่รักครับซามูเอลเด็กน้อย ที่ถูกนำมาไว้ในวิหารของพระเจ้า เขากลับเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้า และพระเจ้าได้ให้เกียรติแก่เขา พี่น้องเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เราเป็นสาวกของพระเยซู ให้เราดำเนินชีวิต สมกับที่ เราเป็นคนของพระเจ้า ให้เราดำเนินชีวิตสมกับที่พระเจ้าให้เกียรติเราได้ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า พี่น้องที่รักครับสมมุติว่า หากลูกของเราทำผิดต่อพระเจ้า ลูกของเรากำลังไม่ให้เกียรติพระเจ้า เราจะ สอนลูกหรือเราเองจะนำทิศทางลูกอย่างไรครับ พี่น้องครับเราเห็นตัวอย่างจากชีวิตของเอลี ผม รู้สึกว่าเอลีไม่ได้ ไม่ได้มีความพยายามอย่างเพียงพอ ไม่พยายามอย่างเต็มที่ ที่จะยับยั้งการกระทำของลูก สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ลูกทั้งสองของเอลีกระทำเนี่ย ก็นำภัยพิบัติมาสู่ ตัวเขาเองและสู่ครอบครัว และสู่เอลีด้วยซ้ำน้องบาปที่ ไม่ยอมกลับใจ จะนำภัยอันใหญ่หลวงมาสู่ชีวิตตนเองและครอบครัว พี่น้องวันนี้นะครับ หากว่าพระเจ้าได้พูดสิ่งใด ให้เราตอบสนองต่อพระเจ้า ด้วยใจเชื่อฟัง ด้วยใจเชื่อฟัง เราไม่จำเป็นต้องหาทางเลือกอื่น หรือหาทางเลือกที่ใกล้เคียง หรือหาทางเลือกโดยที่เราคิดว่าแบบนี้แบบนั้นดีกว่า แต่ให้เราตอบสนองพระวจนะคำของพระเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุด พี่น้องครับท้ายนี้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดได้เมตตาช่วยเหลือให้เราเองดำเนินชีวิตหรือแม้แต่เราเองรับใช้พระเจ้า ให้เรารับใช้พระเจ้าด้วยหัวใจที่ยำเกรง พระบิดาพระเจ้าหากเราเป็นพ่อแม่ หรือเราเป็นคนที่กำลังดูแลลูกๆอยู่ ข้าแต่พระเจ้าให้เราภาคเพียรพยายามที่จะสอนลูก ให้เขานั้นเดินในทางของพระองค์ ให้เรานั้นสร้างชีวิตของลูก และหากลูกของเราทำในสิ่งที่ ผิดพลาด เขาเองกำลังออกจากทางของพระเจ้า ให้เรานั้นตั้งใจที่จะสอน และเราจะไม่ยอมให้ ลูกๆนั้นออกนอกลูกนอกทาง ให้เราสอนให้เราวางชีวิตของเขาไว้บนเส้นทางของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดได้ช่วยเหลือและอวยพรเราทุกคน อธิษฐานกับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ สวัสดีครับ